สวัสดีครับ สวัสดียามดึก ของวันพฤหัสที่ 23 ตุลาคม 2568 นะครับ ช่วงนี้ก็ยังเป็น แนวของเพชรบ้านนาอยู่นะครับ วันนี้ก็ พามานำเสนอ หลายแบบ เริ่มจากต้นแรกเลยนะฮะต้นแรก 5 เสา ให้ดู โอ้นะครับ ดูตาตุ่ม ตาตุ่มแต่น้อยนะ เหมือน ลำของมันสำปะหลังเนาะ <laughs> นี่นะฮะกิ่ง ชัดเจนนะครับ ขายตามฟอร์มทีนี้ ฟอร์มสูงของเขาปื๊ดขึ้นมาเป็นพุ่ม2ชั้นนะครับถ้าแบบนี้ เวลาเขาโตเขาก็จะแตกกระจายรายละเอียด อันนี้ เป็นขายตามฟอร์มนะครับ ก็มาตีพุ่มที่2ก็อยู่บนนี้ ส่วนอัตลักษณ์ความเป็นเพชรบ้านนานะครับ ดอกขาวอมชมพูเล็กๆ กลีบดอกงอพับไปข้างหลัง ปลายเกสรแลบ อ่ะ ว่ากันไปนะครับ อันนี้ใบ ประมาณนี้นะ ตอนนี้เปิดราคาเอาไว้ที่ 1,900 บาท ขายตามฟอร์มนะฮะนี่พุ่ม2ชั้น สูงๆนะครับ 1,900 บาท ราคารวมส่งสำหรับเพชรบ้านนานะฮะ ต่อไปต้นนี้ ต้นใหญ่เท่ากันเลย มีนก็ออกมีตาตุ่มเหมือนกันนะครับ ใบก็แนวนี้ ดอกกำลังมา เกสรโผล่เหมือนกันนะครับ แต่เขา กิ่งด้านนี้นะครับกิ่งด้านนี้ไม่มา สามารถสะกิดได้ครับสะกิดเปิดตาให้เขาแทงมามันก็ใช้เวลา นะครับต้นนั้น 1,900 ต้นนี้780นะครับสวยเหมือนกันแต่ กิ่ง ไม่ครบนะครับกิ่งไม่ครบส่วนลำต้นนี้อ้วนกว่า อะไรได้กว่านะครับย่นหนังช้างอะไรได้เหมือนกันหมดเลย ก็พิจารณาเอานะครับ อันนั้นแพงอันนี้ก็ จับต้องได้นะครับถูกนะครับราคาถูก780ราคารวมส่ง อ่ะถูกกว่านั้น เพชรบ้านนาเหมือนกันหัวฟูฟูนะครับหัวฟูฟูใบกลม บัดนี้เป็นแนว บ้านนาใบกลมรุ่นลูกรุ่นหลาน อย่าไปอะไรมากนะครับแต่ดูนะฮะ มาแน่นอนถ้าท่านใดเพาะเมล็ดเพชรบ้านนาบ่อยๆท่านก็จะรู้นะครับมันจะออกมา ตะพึดตะพือออกมาทั่วทิพย์ทั่วแดนหลายอย่างหลายแนว นี่นะครับเมนก็จะเป็นตรงนี้ ก็เป็นไม้ที่ไม่ได้ฟื้นนะครับไม่ได้ฟื้นท่านต้องเอาไปฟื้นเอา ให้ดูครบทุกด้านด้านนี้โอ้รากลีลา โขดลีลา เป็นไม้เก่านะครับไม้เก่าต้องเอาไปฟื้นเอานะครับไม่ได้เน่าไม่ได้อะไร ตัวนี้เพชรบ้านนาหัวฟูที่480 บาทนะ <laughs> บ่ได้ว่าได้ขายแพงได้พ่อค้าตัวที่มันถูกจับต้องได้ง่ายๆก็มีนะครับส่วนตัวนี้680เพชรบ้านนาเข้มๆเหมือนกันนะครับ ให้เบิ่งใบเราก็ได้เข้มไม่เข้มนะครับ ดูใบนะฮะ ดอกก็กำลังมาแต่ต้นนี้อัตลักษณ์ครบนะครับนี่กิ่งเมน ตัวนี้ส่วนกิ่งสาขา รอบทุกด้านเลยนะครับ รอบทุกด้านสวยมีบ่าใหญ่ บ่าปูด นี่โขดกอริลาต้นนี้ เปิดแบ่งกันไปที่680 บาทนะครับสำหรับเพชรบ้านนาต้นนี้ ส่วนอันนี้ กิ่งตอนเพชรบ้านนานะครับกิ่งตอนเพชรบ้านนา เขามีรอยแดดเลียแล้วก็รอยซากนะครับ รอยซากแบบนี้ที่กิ่ง ให้ดูรอยซากแบบนั้น แบบนี้ให้ดู แต่กิ่งมาครบนะ ขายที่880 บาท ดูนะครับโอ้กิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่นะฮะ ด้านนี้คือรากก็ออกมาได้ทุกด้าน แต่ด้านที่สวยมันอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้ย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  เดี๋ยวผมพาดู ถ้าไม่ไปผมจะทำให้ดูนะต้นนี้ ใหญ่ๆนะฮะดู กิ่งซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายขึ้นไปแบบนี้ เรียงสเต็ปไปทำ กิ่งบอนไซบ้านนาได้สบายเลยกิ่งใหญ่ๆนะครับ โอ้ยล่มไปแล้ว880 บาทนะครับราคารวมส่งตอนส่งก็จะงัดหน่อย ส่วนอันนี้กิ่งราชินีใครอยากเอาไปทำ แนวบอนไซเนาะ กิ่งราชินีตัวนี้เอาผมไม่ได้เขียนราคาตัวนี้ ไปเร็วๆหน่อยนะครับมันดึกแล้ว ผมไปเอาเครื่องไปเอารถไมคโครมาแล้ว <laughs> ก็จะทยอยไล่ ยกเปลี่ยน กระถางจัดพื้นที่ละทีนี้ แต่ว่ารถเฮียบยังซ่อมไม่เสร็จเลย เอาไมโครมาก่อน580 บาทราคารวมส่งนะครับ ถ้าใครมีไม้เยอะเนี่ยท่านจะ พอเข้าใจเลยว่า การดูแลนะครับ โดยเฉพาะไม้ใหญ่ต้นทุนมันสูง กระถางใหม่กระถาง1 เมตรอย่างเงี้ยกระถางเริ่มตั้งแต่80 1 เมตรเมตร20เมตร50อะไรประมาณนี้ ต้นทุนเยอะนะครับ ราคากระถางก็หลายตังค์ละ ถ้าเมตร20ก็ต้องมีพันแล้วนะฮะมีเงินพันเฉพาะกระถาง วัสดุปลูกอีก เกรด A พรีเมียมก็ใบก้ามปูหมักก็ โอ้ยกระสอบละ100บอกสอบละ80 120กี่กระสอบ ตอนปลูกก็รองก้นด้วย เปลือกมะพร้าว หยาบแล้วก็ละเอียดมาไล่สเต็ป แล้วก็ตามด้วยใบก้ามปูหมัก เนี่ยสตาร์เคิลจี ออสโมโคสโอ้นะครับ เปลี่ยนดินแต่ละครั้งกระถาง1 เมตรขึ้นไปนี่มีหนาวนะฮะ มีเสียตังค์เยอะแต่ละต้น เราก็ต้องมาเลือกดูว่าเราจะเอาต้นไหนขึ้น แล้วก็ น้ำหนักในการยกไม้นะมันทำคนเดียวก็ทำไม่ได้ทำลำบาก จ้างคนถ้าไม่มีแรงงานเนี่ยก็จ้างคนก็เป็นต้นทุนนะครับ ถ้า ต่อให้ มีเครื่องจักรเหมือนผมมันก็เป็นต้นทุนเหมือนกันทุกอย่างเป็นต้นทุน แต่ถ้าเราไม่มีมันก็ไม่มีแต่ถ้ามีแล้วเราต้องทำต้องดูแลมัน นะครับดูแลไม้ใหญ่ ยก แต่งรากถ้าอยากสวยก็จัดรากแต่งรากก็ต้องมีเหล็กค้ำยัน นะมีคานมีรอกดึงมีโอ้ สารพัดสารเพนะครับเป็นต้นทุนทั้งนั้น <laughs> อันนี้คือเล่าให้ฟังแต่ถ้ามีแล้วเราจัดสวยๆมันก็สวยนะครับในบ้านในเรือนในสวนเราเอง ไม่ต้องไปเดินดูที่ไหน ต้นนั้นน่ะเพชรบ้านนาต้นนี้ 1,600 บาทนะครับลีลา เมียนอยู่นี่ชัดเจน ใบไม่ต้องห่วงนะครับออกมาครบแน่นอน ใบบ้านนาเห็นไหมครับเงาประหลอด กิ่งก็ปื๊บมาแบบนี้ได้นะฮะ 1,600 บาทเอามาเปิดไว้ อ้าวมี หมูป่ามี DDC นะครับ ดอกโทนเข้มๆแดงๆ เป็นอาราบิคัมนี่ ต้นนี้ก็บ่แพงดอกนะครับ290มันเป็นไม้ดำผุนเด้แต่ว่า โตขึ้นมาความดำก็จะเริ่มจืดจางหายไป เป็นสีเทามาปกคลุมแทน290 DDC ผมมีกิ่งแม่เขา เขี่ย ง่ายๆนะครับ เขี่ยดอกไหนติดฝักดอกนั้น แล้วก็เพาะช่วงแรกๆผมบ้าอะไร เพาะไว้เยอะแล้วก็แต่ก็ไม่ได้มีเวลาแต่งรากเขาก็ไปแบบนี้นะ ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับไม้อาราบิคัมใครต้องการก็พิจารณาดูนะบ่แพงดอก290ราคารวมส่งนะครับ บ้านนาต้นนี้ 1,600 บาทเนาะมาดูทางด้านนี้ นี่ก็เป็นแบบนี้ อ้าวส่วนมีท่านหนึ่งนะครับท่านใดตามหา ถังทองนะครับถังทองรุ่น5นี่ปื๊บผุนเดไปแบบนี้ได้นะไปแบบนี้ได้นะ ซ้ายขวาซ้ายนี่แบบนี้ได้นะ มันงอนี่อย่าไปสนใจ ถ้าอยู่กับท่านนานๆนี่ กรุณาแกะกาวร้อนตรงนี้ออกด้วยนะครับ มันจะบีบให้ กิ่งมันมีปัญหาเดี๋ยวผมแกะให้ก่อนดีกว่า เพราะเสียบแบบกาวร้อนนี่แกะออกแล้ว งั้นกิ่งมันจะกิ่วนะครับกิ่วขาดได้ กิ่งที่ต่อตอนนี้มันก็จะดัน ออกมาเองนะครับ ก็ใช้กาวร้อนนี่มันจะ แข็ง นี่เห็นไหม แกะออกได้แล้วทีนี้มันก็จะดันบูด อ้วน เพราะว่า รากไขว้ลีลาดันกิ่งมันไม่รู้จะไปไหนเนาะมันดูดน้ำดูดอาหารขึ้นมาปุ๊บมันก็มาส่งเลี้ยงกิ่งปุ๊บ แต่ถังทองห้านี่สวยแน่นอน <laughs> เอามาจากต้นแม่ที่ดอกดกๆนะฮะพวงๆต่อไปเป็นเพชรบ้านนาเพชรบ้านนาลูกผสม ตระกูลชฎาเพชรนะครับดูใบออกแนวนี้780 บาทนะครับเพชรบ้านนา ลูกผสมแนวตระกูลชฎาเพชรมาเบิ้งใบดูใบเอานะครับ ไอ้พวกนี้ดอกสวยนะ ดอกสวย แต่โขดสวยนะครับโขดสวยเพีย โบ โขดสวย780 บาทนะครับตัวนี้ มาดูฝั่งนี้ก็สวยนะโขด พิจารณาเอาตาม ประสบการณ์และความเหมาะสมของเรานะครับ นี่ รากก็ไหลมาแล้วโอ้ลีลาดี780ราคารวมส่งนะครับ แต่พวกนี้ไม้ขายไม่ออกเอาอันนี้ละ ครับ นี่ก็จะเอาไปปลูก สุดท้ายของวันนี้นะฮะ บ้านนานะครับตัวนี้บ้านนาหัวฟูหน่อย ผมจัดเป็นชุดนะครับ ชุด A ถ้าขายเนี่ยมันต้นละ480ใช่ไหม นี่อันนี้ก็ตัวนี้เป็นเมนเด้อไม่ใช่ว่าไม่มีเพียงแค่ว่าเมนเขาเล็ก เราอยากให้ตรงก็แค่เข้าลวดดัดมานะครับกิ่งด้านนี้มาด้านนี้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 ส่วนอันนี้มันก็ เหวี่ยง ออกไป แบบนี้นะครับมันก็ได้ นะ ส่วนอันนี้ก็เพชรบ้านนานะครับ โขดลีลา แต่ตัวนี้เป็นเมน คือโกนกิ่งนะครับ โกนกิ่ง ตัดกิ่ง เรียกกิ่งใหม่ ฟึบ ฝั่งนี้ได้นี่ ตัวนี้ได้นี่ อันนี้ก็ได้นี่นะครับ ตัวนี้ก็ออกมาทางนี้ อันนี้ก็ออกมาทางนี้ ออกมาครบนะฮะ ออกมาครบ แต่ขาย เอา นี่ ให้ดู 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 เบิ่งแบบนี้ ต้นนี้ก็เป็นแบบนี้ มันจะล้มนะฮะ มาอีกแล้วเด็กน้อย <laughs> อันนี้เอาตัวนี้เป็นเมนนะฮะ เป็นเมน ขายชุด 3 ต้นนี้ 1,000 นะครับ เป็นราคารวมส่งนะครับ รวมค่าแพ็คส่งให้ เอา ค่ำคืนนี้ก็น่าจะมีมานำเสนอเท่านี้ก่อนนะครับ ให้จัดสวนจัดไม้เสร็จก่อน อีกอย่างไปทำขยายสวนให้แม่บ้าน แม่บ้านก็ไปอะไรอะ ไปต่อเติมสวนข้างบ้านนู่นนะครับ ไปปูผ้าคลุมวัชพืชไปอะไร ผมก็ไปรุมมารุมมาตุ้มก็จะต่อน้ำไปให้ใหม่ โอ้ มันจะดูแลไหวไหมเนี่ยนะครับ ไหนจะทางนู้นไปจนสุดด้านข้างอีก ด้านหน้าต้นใหญ่อีก โอ้ย เริ่มแล้วนะฮะ เริ่มจะไม่สนุก <laughs> แต่ก็เราก็พอใจเนาะนะครับ อยู่ในบ้านเรา เราก็ทำไป ให้จัดก่อนนะฮะ จัด เพราะว่าฝนเพิ่งหมด เพิ่งหมดฝนได้ไม่ถึงสัปดาห์ เพิ่งเอาเครื่องจักรลงมา ผสมดินอะไรต่างๆนะ จัดให้มันสวยๆ วันนี้ก็สั่งอิฐมาลงอีก เสียตังค์ไปอีกนะครับ จัดสวยๆ รอชมดอกก็จะได้ทำคลิปเดินพารีวิวชมดอก แต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์ว่าเขาเป็นอย่างไร อัตลักษณ์เขาเป็นอย่างไร ไม้ที่มันใหญ่แบบนี้เริ่มต้นจากเล็กๆ ทำแบบไหน มันก็จะยั่วยวนนะครับ สร้างขวัญกำลังใจ สร้างแรงบันดาลใจ จุดไฟในตัวของนักเล่นชวนชม โอ้ย มอไซค์ จุดไฟให้ลุกโชติช่วง เพราะว่าเห็นไม้ของคนอื่นแล้ว เราก็จะไปดูของเราว่า เอ๊ะ เรามีแบบนี้ไหม มีสายพันธุ์นี้ไหม มันเป็นแบบนั้น เราจะเอามาเล่นมาทำเหมือนเขาได้ไหม มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ความสุขของการเล่นชวนชมออกแนวบอนไซนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ